จากตายมาไกลตั้งใจเสือไข่มาฝากรับรองว่าต้องร้อยมา เพราะเสือมาจากชัยยา หน่วยใหญ่ใบโต ไม่ได้แรงโง่นักควันตาได้ข้าวว่าชอบหนักหน้า พี่เลยเสือมา ห้ากลอง เดินหิวทุ่งไข่หัวใจลอยไป ถึงเจ้าพี่ยังไม่ได้ทานข้าวรอกินไข่ดาวพร้อมน้อง ปอกไข่ปอนหายคอยกินให้บายตาเนื้อทองเรากินกันซองต่อซอง ในห้องนอกห้องได้ เลย มาถึงบ้านเธอได้เจอผู้ชายหน้าแปลกพี่ตกใจจนไข้แตกพุ่งหิวล้นแอกแลเวอ ได้ของกลองไข่พี่หิวมาไกล จังเลยเห็นภาพบาดตาเปิดเผยน้องมีคู่เชยรวมหง จากตายมาไกลอุตส่าห์เสือไข่มาให้ ไข่ผีไม่มีความหมายเลือกกลับปักตายสองฟอง ลาบแล้วรักสาวกอบเก็บความสาวลงกลองลากรุ่งกลับคืนบ้านซองหิวไข่เดินรองลบ เริน มาถึงบ้านเธอได้เจอผู้ชายหน้าแปลกพี่ตกใจจนไข้แตกทุ่งหิวล้นแอกแล้วเว้ย ได้ของกลองไข่ที่หิวมาไกล จังเลยเห็นภาพบาดตาเปิดเผยน้องมีคู่เชยรวมห้อง จากตายมาไกลอุตส่าห์เสิร์ฟไข่มา ไข่ผีไม่มีความหมายเลือกกลับปักตายสองฟอง ลาบแล้วรักสาวกอบเก็บความสาวลงกลองลากุ้งกลับคืนบ้านซองหิวไข่เดินรองลบ เริน อยู่ค่อยลบเรินไปดองครับฟังต่อกับการเพลง เสียงสะท้อนจากนครศรีครับ นี่คือเสียงสะท้อน จากนครศรีธรรมราช ก่อนงานประจำปี ประเพณีทำบุญวันศา เดือนสิบยังกลายเข้ามายังไม่เห็นหน้า สาวเมืองพระธาตุนี่คือเสียงสะท้อนจากนครศรีธรรมราช งานเดือนสิบปีกลาย จำได้ไหมเล่านุชนาถ สองเราทำบุญร่วมกัน ให้สัญญามันจะรักกัน ทุกชาติ เออสาวเฮอสาวตายลืมแล้วไหมที่ทุ่งทาลาด เรานั่งแล่นั่งลุงโนราเทิงตุง กันจนรุ่งชาติ ปีนี้ถ้าไม่มีนงเยาวงานคงง่อยเหงาไปทางทอง ทาลาด นี่คือเสียงสะท้อน จากนครศรีธรรมราช ทองลานมบาบิน รอชมชินมาชิมรสชาติ ได้ยินและเสียงเพลงแวว ดังแคบหลบคืนหลังแต่สาวเมืองสีปราด เราชาวนครอยู่เมืองพระ มั่นในสัจจะศีลธรรม กอบกรรมดีมีมานะภาคเพียร ไม่เบียดเบียนทำอันตรายผู้ใด เออสาวเฮอสาวตาย ลืมแล้วไหมที่ทุ่งทาลาด เรานั่งแลนั่งลุงโนราเทิงตุง กันจนรุ่งชาติ ปีนี้ถ้าไม่มีนงเยาวงานคงง่อยเหงาไปทางทอง ทาลาดนี่คือเสียงสะท้อนจากนครศรีธรรมราช ทองลานมบาบิน รอชมชินมาชิมรสชาติ ได้ยินและเสียงเพลงแววดังแคบหลบคืนหลังแต่สาวเมือง สีปราด ชมกันต่อพี่น้องครับกับงานเพลงครัวคุณสารายจังหวัดชุมพรครับโดยนายห้างเพิ่มศักดิ์คงชูชัย ไปภาคใต้ครับอย่าลืมแวะครัวคุณสารายครับพี่น้องครับ ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร จุดพักระหว่างทางจรจอดรถแวะนอนอาบน้ำอาบท่า ดื่มกาแฟกินข้าวกินปลาขยับแข้งขาออกเอ็กเซอร์ไซ ที่จอดรถกว้างขวางเขาสร้างไว้อย่างมากมายข้าวปลาก็หากินง่าย ห้องน้ำใช้กันตามสบายห้องละหมาดหญิงชายเย็นสบายคลายร้อนบรรยากาศรอบกายสบายแท้แน่นอนครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร หยุดพักสักนิดก่อนไปเดินทางไกลไกลปลอดภัยแน่ๆพักสายตาจิบน้ำชากาแฟงีบในห้องแอร์ให้สดชื่นก่อนไป ไม่ต้องห่วงกังวล ทุกคนและทุกคันปลอดภัยของฝากก็มีมากมายซื้อหากันตามสบายของดีทั่วใต้รวมมาไว้ชุมพรของดีเมืองใต้ครัวคุณสารายชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร หยุดพักสักนิดก่อนไปเดินทางไกลไกลปลอดภัยแน่ๆพักสายตาจิบน้ำชากาแฟงีบในห้องแอร์ให้สดชื่นก่อนไป ไม่ต้องห่วงกังวล ทุกคนและทุกคันปลอดภัยของฝากก็มีมากมายซื้อหากันตามสบายของดีทั่วใต้รวมมาไว้ชุมพรของดีเมืองใต้ครัวคุณสารายชุมพร
จีปาถาทีวีเรามีของดีเวล101
ครับ โอ้ จองมาเลยทำไมมาถึงหนึ่ง
ครับเป็นครับนี่คือเปียกปัญญาสุวรรณทิพย์หรือว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นเปียกอะไรนะ
ครับผม วายเปลี่ยนเลยครับแต่กำลังอีเปลี่ยนไม่มีที
เปียกอะไรในลีลา
มันเป็นชื่อแต่งเพลงกับเทพบุตรปัญญา
อ๋อ ครับเปียก
ยังใช้เปียกปัญญาอยู่ก็
อย่างชาติเปียกปัญญานะเดี๋ยวเห็นในแควกบุ๊ก
ครับ Facebook ตอนนั้น
เป็นเปียกกันเลยในลีลาไทย
ว่าจะเปลี่ยนเป็นเทพบุตรสักที เพราะเอิญยังไม่มีเพลงไม่ที่จะไปเปลี่ยนครับ
อ๋อ ครับ
กันเนี้ยเพิ่งได้ทำเพลงไม่
อ๋อ ครับครับ
ถวายไข่ขอพร
ถวายไปก็พรเดี๋ยวก่อน
แต่ยังใช้ชื่อเปียกปัญญา
ก็จะชื่อเปียกปัญญานะครับก่อนนี้ฟังไข่ ถวายไข่ข้อพรนะครับพูดถึงสร้างบทเพลงสุดยอดมากนะครับพี่น้องครับ ฟังเสียงร้องสดๆกับ
ครับ
ในแผ่น
ครับ
เหมือนเดิม
ครับ
นะครับเหมือนกันเลยว่าจะฟังแผ่นหรือฟังร้องสดเป็นคนในร้องเพลงได้ละเอียดนะครับเก็บเม็ดถูกเม็ด
ละอย่าเอียดได้ไหมเอียดกันพอเลย
โอ้แต่ถ้า ละเอียดพอใช่ไหมแต่ถ้าละโอ้กันแหมผม
โอ้มันละ
เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ว่างว่าคงจะเต็มอิ่มไปในหัวใจ
ครับ
สำหรับคนคอลูกทุ่งทั้งหลายนะครับเปียกปัญญาสุวรรณทิพย์คนคุณภาพ
ครับผม
ลูกหลานชาวใต้ที่เดินบนเส้นทางไส้เสียงเพลงสร้างสรรค์จากไล่บทบาทไม่ว่าจะเป็น คนเบื้องหน้าหรือคนเบื้องหลัง
ครับ
นะครับเป็นคนเบื้องหลังมาก่อนแล้วก็มาเป็นคนเบื้องหน้าแล้วก็ตอนนี้ก็ทางเบื้องหน้าทางเบื้องหลัง
ครับ ทางช่องเบื้องเลยครับ
แต่ไม่ใช่ซ่องซิมนะ
สิบเดียว
แค่บอกเลยซิมเดียวครับ นะครับเบื้องหน้าและเบื้องหลังคืออยู่วงการเพลงนะเขียนเพลงด้วย
กับก็อย่างเขียนอาจารย์นพนันท์เคยแล่งว่าตอนนั้นผม
ครับครับ ครับ
บอกว่าผมไปเลิกวงการแล้วจะเลิกไม่เอาเลยหายเปียก แต่งเพลงกับร้องเพลงพออยู่เมื่อกันแล้วเราจังหวะที่เราร้องเพลงไม่ได้เราก็แต่งเพลงจังหวะที่เรา
ครับยับไป ครับ
มีจังหวะร้องเพลงเราก็ร้องเพลง
ครับครับ
ครับนี่ก็คือคำของอาจารย์นพนันท์พระนภาครับ
ท่านได้เอานั้น ครับ ก็เมื่อเรามีรถอยู่คันหนึ่งท่านครับเราก็ครับ
ครับ แต่รุ่นกับรุ่น
ท่านรุ่นกับรุ่น คนมีความสามารถไม่ต้องกลัวนะครับอยู่ในคือสมบัติมันอยู่ในหัวนะครับ
ครับผม ครับผม
ผมเชื่อมั่นว่าไม่ว่าเปียกไม่ว่าใครและรวมทั้งผมด้วย
ครับ
นะครับต้นทุนชีวิตของเราคือหัวใจและมันสมองเพราะฉะนั้นต้นทุนนี้ไม่มีทุนไปไหน
ครับ ครับ
อยู่กับเราตราบใดที่เราไม่เลือนไปก่อนไม่เบลอ
ครับ ครับ
นะครับเรายังหากินได้อย่าเละทุ่งนะ
ครับ แค่เดียวมันไล่วันเลยวันนี้
วันนี้ได้ให้แค่นี้แหละนะครับพี่น้องครับได้ใหญ่เส้นนะครับเอาละครับวันนี้เปียกปัญญาสุวรรณทิพย์มาให้ความสุขความบันเทิงกับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่มาเล่ามาพูดมาคุยเรื่องเส้นทางทางเทมาของเปียกเองแล้วเราก็ได้รู้ความรู้ในเรื่องของ วงการเพลงลูกทุ่งใต้บ้านเราด้วย
ครับ ครับครับ
นะครับแต่ว่าก่อนจากกันเดี๋ยวผมมีบทเพลงไม่หลาสุดของเปียกที่เพิ่ง
ครับ
อัดเซ็ตสดๆร้อนๆถวายไข่ขอพร
ครับผมถึง ครับถึงก็ขอบพระคุณมายัง เพื่อนรักของผมก็คือคุณยศชูรัก
ครับครับ อ๋อคุณยศชูรัก
ที่ได้ทำดนตรีเพลงนี้ให้แล้วก็ออกอัดด้วยครับผมครับผมที่
ครับผมห้องอัดได้ก้าวเปิดห้องอัดอยู่ด้วยที่ไหนครับ
ถนนบ้านกล้วยไทรน้อยครับหมู่บ้านคุณอาพัฒน์หนึ่งครับ
อ๋อชื่อว่าห้อง
ห้องอัดไดมอนด์สตูดิโอ
อ๋อกับห้องอัดนี้มีนักร้องโดยเฉพาะสายลูกทุ่งไปทำกันมากเพราะฉะนั้นใครต้องการที่จะทำเพลงเรียนเชิญเลยนะครับติดต่อผ่านเปียกกระไดเบอร์นี้
ครับ ครับ กลับมาครับ ครับผมเบอร์ข้างหลังครับ
นะครับเบอร์นี้นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับเปียก มาให้ความสุขความบันเทิงมาร้องเพลงกันแล้วมาให้ความรู้เรื่องราวต่างๆแล้วนะครับผมก็มี
ครับ ครับ
จิปาถะทีวีเรามีของดีที่ให้เปียกปัญญา นั่นในนั้นนะ
ขอบคุณ
<laughs> เอาไปสองกล้องเลย
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับโอ้ขอบคุณมากครับพี่
<laughs> ครับผม เวล101นะครับของฝากจากใจเบาเอกเมืองคอนคนทาร่าเหมือนกัน
ครับผมจำแม่นเลย ครับผม ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณบอสมากๆเลยนะครับขอบคุณมากผมจะจำชื่อนี้ไว้พี่น้องครับเวล101ครับ
บอสของเราก็อยู่ทาร่า ครับผม ครับ
ได้พ้นบันเปลือเดี๋ยวผมติดตาม Facebook เปียกปัญญา รับประกันคุณภาพ
<laughs> นะครับ พร้อมด้วย
ครับ
เบอร์เพนอธิบายในการใช้งาน
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับ ดีต่อสุขภาพและส่งผลสุดยอดต่อสุขภาพ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากเลยขอบคุณมากเลย
เวล101 นะครับพี่น้องครับ
โอ้
เดี๋ยวว่างว่าหลังจากได้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าช่องกลองนี้เพลงทุดท้ายโรงคัดใจเลยใช่ไหม
ย ก็ ครับ ถ้าว่าก็ก่อพรครับ ก็เนื้อนี่ก็ยังจำได้มั่งไม่ได้มั่งแต่อยากจะลองบอกถือว่าเพลงยังไม่ได้เผยแพร่ที่เป็นทีเร็กเป็นทีเร็ก
ครับ ครับผม ครับพี่น้องครับและวันนี้
ครับก็ถือโอกาสได้มอบความสุขให้พี่น้องกับงานเพลงถวายค่อยขอพร
ครับ
แล้วก็จบเพลงนี้กับเปียกปัญญาส่วนทิพย์ลูกหลานพี่น้องชาวใต้ก็ต้อง ขอลาแต่ว่าก็คือโอกาสหน้าก็พบกันแล้ว
ครับครับ
แล้วก็ก่อนจากก็คือขอบพระคุณมายังปีน้าหลวงราเชนกิ่งทองและก็ทางพีเอกอิสระตลอดจนคณะบริหารและก็ทีมงานทุกๆคนที่เปิดโอกาสให้ศิลปินตัวเล็กๆทาซาลาเปียกปัญญาส่วนทิพย์ได้มายืนตรงนี้
ครับผม ครับ ครับผม
ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านทุกคนครับที่เมตตากับศิลปินลูกหลานของฐานขอบพระคุณอย่างยิ่งสูงสุดไปยังนักจัดรายการสื่อมวลชนทุกคนทุกแขนงครับที่เมตตาต่อน้องเปียกปัญญาส่วนทิพย์ฟังครับถวายไข่ข้อพรพี่น้องครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนครับ
เอายังเลยเหรอ
<laughs> อย่างกองหลังเรื่องนี้ครับและก็อย่าลืมนะครับขอบคุณไปยังเจ้าภาพที่กำลังจะติดต่อให้เปียกไปร้องเพลงที่ไม่เล็กทางช่องเบอร์นี้
ได้ครับ ครับ ครับผมเบอร์แรกเป็นเบอร์ของดีเจแข้งลันถุงครับ
นะครับ โอ้ครับผมเบอร์ช่องเป็นเบอร์เปียกและอย่าลืมนะครับจิปาถะทีวีใต้ต้นโตทุกวัน2
ครับผม ครับ
ทุ่มถึง5 ทุ่มสดนะครับรอบเช้า8 โมงถึง11 โมงเช้าเทปคืนนี้ต่อเช้าเลยได้อีกรอบนึง
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพบกันทุกๆวันภายใต้การสนับสนุนของพี่น้องท่านผู้ชมที่เลกันอยู่มากมายและว่าผู้ร่วมสนับสนุนนะครับทิปเปิลเอช็อปอย่าลืมนะครับต้องการให้ชีวิตดีขึ้นจ่ายปุ๋ยอาหารเสริมลำโค้งนาโนแคปซูลไปใส่ในส่วนปาล์มส่วนยางส่วนผลไม้ของพี่น้องและต้องการให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทิปเปิลเอช็อปโรมีอาหารเสริมมากมายที่จะให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพวันนี้ผมต้องกราบลากันด้วยบทเพลงที่เปียกปัญญาจะร้องสดๆขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการและก็กราบลาด้วยกันเลยครับผมสวัสดีครับ
ครับ ถวายไข่ข้อพร ครับผมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะผู้ก
ครับผมเบครับขอบคุณมากมากเลย ฮันตะวันแล้ว <laughs> ถวายไข่ข้อพรพี่น้องครับงานล่าสุดจากเปียกปัญญาครับ
ขอพรไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แดนดินถิ่นที่อำเภอสิชน ได้โปรดสงสารช่วยบันดาลดล ให้ทุกผู้คนเมตตาปราณี อันว่าไอ้ไข่ประวัติมีมา อยุธยาเป็นราชธานี ยุคหลวงปู่ทวดจารสวดบาลี มากบารมีที่เรา ศรัทธา ใครเฮอช่วยทีช่วยทีตะไคร้ อำนวยอวยชัยให้สม อุรา ให้รวยสักคน ผ่อนความจนสักครา ให้ดวงชะตาสว่างสวาย ช่วยทีใครเฮอใครเฮอช่วยทีให้ตั้งแต่นี้สมหวังดังใจ ลบเมืองนครมาวอนวายไข่ ข้อโจกข้อชัยถวายไข่ข้อพร ใครเฮอช่วยทีช่วยทีตะไคร้ อำนวยอวยชัยให้สมอุรา ให้รวยสักคน ผ่อนความจนสักครา ให้ดวงชะตาสว่างสวาย ช่วยทีใครเฮอใครเฮอช่ว ยที ขอให้งวดนี้สมหวังดังใจ ลบเมืองนครมาวอนไหวใคร ขอโชคขอชัยถวายไข่ขอพร
ใต้ต้นตอครับท่าน